อาหารแรงพี่น้องต้มดอกกระเจียวหมดแม็กหน่อไม้ต้มหน่อไม้ป่นปลาอุ้ย
นี่ตามทางมาลงไปทางหน้า
แซ่บๆ
นี่
ปลาค่ะสิบสามค่ะสิบสาม
อืม
จุดจีบบ่ละลายนี่
ไม่เป็นเป็นไปได้
โอ้สูแนวกินนะ
สบายดีพี่น้อง
ยับเขาในชิ้นโอ
มีแต่ดอกกระเจียวนี่แหละ
้ย
สวัสดีค่ะ
นั่งไกลพาเขา
มีเบิดนั่นแหละเฮ้ย
ทำไมออกไป
อุ้ย
มก
แกะออกหน่อยกูว่าจะไปตอง
เย้ยผัวมึงนี่
ขา
บอกให้ไปเติมแก๊ส
พยายามจะเก๊
โอ้ให้ไปจะมาอยากแกะปีมัน
มามาลูกกันละกับเมื่อ
อืม
โทรหาเมียตั้งแต่ไปหาหน่อไม้ผู้ใด
โอ้สองอัน
ตัวเองกำลังย่างลงถงหน้าอีแซ่แดกไว้อีหนูมึงคือบ่โทรเอาผัวใหญ่มึงมานำแหน่แล้วเมียว่าไหนๆก็
กินแล้วแม่เธอ
มาอีหนูมึงว่าไหนๆก็
บ่บ่บ่ว่ะโทรให้ผัว
เออว่าพันได้ชุดความจ้า
กินกิน
รีบกินข้าวอีเอื้อยแล้วไปเต้นบุญบ้านมึง
อืม
คอมเมนต์ได้บ่
โอ้ย
ซุปปานี่มาลองเพลง
อย่าเอาซ่อนกัน
ตัวอย่าไปว่าไปเต้นไปเต้นให้มันปอกวาย
อืม
อ้าว
ให้ได้วาย
มาเด้อพี่น้อง
ซื้อไวน์ค่ะ
อืมเจ้าละซื้อ
โอ้ยนานซื้อมาประกอบมึงว่านี้ แล้วเบิ่งสามถงได้สั่มอิหยังนี่มกหน่อไม้ไผ่
กินข้าวนำกันพี่น้อง
บ่หน่อไม้มาแต่เฮือนค่ะ
มกยางนะสู
หมกต้ม
ปลาส้ม
ปลา
ปลา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เจียนหาเอาเอ้ยอืม
กินเยื่อยจะได้มีแรง
กินข้าวแล้วจะไปส่องเมืองแม่ก่อน
อืม
เอาเขาของนำกันบ่
ป่นยังนี่เฮ้ย
ปลา ปลาอยู่นอกไปได้อันนี้ก็งัวฝูง
ผลปลา
ป่นปลายังคือเป็นอันนี้
งัว
ผลปลาแห้ง
ไอเต้นบ่ติ้งที่น่ะไอเต้นกี่ขาเด้อ
กินข้าวในป่าแล้วต้นเอ้ย
กินคำยุ่งมาเติ้ล
ข้าวเด้อลูกหลานก็อยู่ไปแสดงจอกพนันหัวจน
อืม
โป่งหุงไหม
คันใจได้เหี่ยวมันอยากหัวเลยได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วให้อีกตักหนึ่ง
ก็ยังไง
กินแล้วนะ
โอ้ยแข็งก็แข็ง
เด้อพี่น้อง
ตอนที่เป็นยำได้
อืม
เอามาฉันเองเลย
มันจะหล่อเลยเนาะ อืม
แกงปลาหน่อย
อืมมันขึ้นไป อืมเดี๋ยวเรากิน
อืมกินเลยนะ
อืมเหลือ
ไปหอดตัวเองก็ไปกินมกหนึ่ง กินเลยก็ลงมีแต่หัวกับหัว
ข้างซ้ายคือจะรอดอาลีได้หัวอาลีเหรอ
น้ำหอนก็บ่บอกกัน
ปลาผีหนังเย็นกิน
น้ำหอนก็บ่บอกกันจังดิ
ลงนะ
อืม
คนเฮานี่
อีก
ไว้พวกมันจะบ่ทันบ่ทัน
เดี๋ยวนี้มีแต่หัวเนาะ อีก20ปีนี้เขาสิอ้อมกำแพงเลยนาไผนาลาว
มีแต่หัวอะไรโลได้
หัวอาลีอ่าวทางนั้นน่ะง่ายๆแบบว่า
ไปจนสิบ่ได้
อ้อมได้จุดเลยออกมาเลย
สวนมัน
คนที่หล่อได้เนาะ
เขาจะปลูกมันบัดยามแล้งบัดปลูกมันแล้วก็ปลูกมะพริกเนาะเขาเจ้าเลยเฮ็ดหัวอ้อมแล้ว
มันปลูกพี่
บ้านสะเอื้อยนะ
อืม
บ้านคนดุ
อืม
มันคนดูคนขยันแต่สะเวยบ่ดูบ่ขยันกับขี้ข้า
ถ้าเอ้ยคนขี้ข้าเลยปบมาอยู่พี่
อืม
แม่น
สันดาน
ยังบ่จืดเนาะทำไมเนาะอืมยังบ่จืดกินแต่มันจืดเนี่ย
ซ้ำนี่แหล้วสิมันสิซำใด
ทำในแน่นัวพอดีกิน
อืม
อืม
ดอกกระเจียวอีแม่ซอน
อืมแหละมาใช่เพิ่น
คือเรา
นางซื้อ
อืม
นางซื้อมาให้ลูก
อืมขอบใจหลายๆเด้ออีแม่เอ้ย
อะกูส่งปลาคือแสบครับบอกหืม
อ่าลูกลูกน่ะบ่เคยได้หยังให้แม่กิน
อืม
ว่านกับปลาวะว่านกับปลาลงหา
ปลาดำก็
ปลาดุกนะ
ไป ไปเที่ยวบุญ
ลำพอน้ำมึงรุ่มหมดอันแมงไต่อะนะ
อ้าวขึ้นมาประเทศปลาดุกกับปลาปลาขาวได้เฮ้ย
ไปเที่ยวใช่เลย
ยังบ่ได้หูได้แต่แท้อีแม่เอาค่ะ
เนาะ
ไปเที่ยวใคร
เมียมาแล้วหนูก็ใส่กระมังไว้แล้วในตอนประตูหนูก็ลง
เองก็คือว่าห้องอีแม่หั้นแหล้วห้องแนวอัน
บาดำก็ไปเที่ยวจ้ะวะ
ไผบ่ได้ออกเพื่อนไปใส่
อะ ก็พาเราไปเที่ยวเฮ้ยน้องลุงว่าสิไปปลาดำก็ไปนำ
อุ้ยบางความลุงจากไปที่ไปจ้ะ
เอาไปบุญบ้านนครเกียรติ
อืม
มันเรื่องกับซ้ำตัวใหม่ใช่อยู่
อย่าบอกนะเฮ้ย FC เขาถล่มนะ
ก็จะเอาเนี่ย
แม่นอยู่ FC คือจะ มากข้าวบ่มา
คือนางอย่างนี้เนาะหมักช่องไฟช่องมัน
อืม มันนั่งเหรอ
นี่บอกกูอยากให้มึงออกมาเด้ว่ะ
อืม บ่แม่นสิไปเบิ่งช่องเดียวกันเฮ้ยเบิ่งหนังก็ได้ตะกี้เบิ่งหนังนะห้วยหันรายการน่ะห้วยตุ่มสิแล่นฮอดเฮือนนางมา
อืมตลอดคืนน้ำนาง
แม่บักเทน
แต่กี้สว่ามีสองช่องเนาะหนัง เดี๋ยวนี้โอ้ยหลายเลยเหรอ
แม่บักเทนแล้วก็อีจอมค่ะ
อืมตะกะแลนนะ
แล้วก็แม่มินิเบิ่งหนังเขาโทรทัศน์ขาวดำอยู่เถียงนา นางขารายการหอบฮอดเฮือนน่ะมาพอดี
อืมแรงนะ
อืม
เจ้าไปไสจ้ะ
พอยังนวดบอก
อืม
โอ้ทันเตะเนาะ
เกือบกัน
โอ้ยคันในป่ามีแลนได้เจ้าก็เกินเลยอืมว้าว
เกือบนั่นใส่ตีน อืมหิวใส่มือ
เนาะเลยยืดจะ
หิวใส่มือเกือบนั่น
อืมเชิญก็
พอจะอืมกินก็หอม
พยานมานะมันมีแต่นางม่วนๆได้เฮ้ย
คือว่าตะกี้เนาะมีแต่หนังยิงกัน
อืม อืม คันยามอัน
ยามฝนตกฟ้าแตกนะมีแต่ละครดีๆ
อืม
ป่านางเสือบ่
อัน ที่เจ้าเบิ่งบ่ได้นั่น
อืม
เออม่วนเฮ้ย
หนูเบิ่งป่านางเสือเตาหาอ้าวว่าชื่อนางแล้วบัดนี้
บ่เป็นหยัง
โคมแฝดแล้วแบบ
เอาแนวมัก
มีแต่ช่วงนั้นเนาะช่วงยามนา
คมแฝกมาเล่นยามหน้าให้บ่ได้อีบ้า
อีเลยมึงก็เลยเบิ่งสิ
เบิ่งบ่พอเท่ากัน
มึงซึกแล้วตอนนั้น
โอ๊ยมันยังบ่ทันได้บวชจ้ะ
เอา อืม
แม่นบ่
อ่ะมึงพอไปอยู่ป่าดงใดค่ะ
คันผ่าเรื่องแล้วเขาบ่ให้เบิ่งโทรทัศน์บ่เบิ่งได้บ่
หนูอยู่ป่าบ่มีดง อยู่วัดก็เบิ่ง
ว่า มีเวลาบอกประเทศแต่ว่า
อืมเพิ่นสิไปเที่ยวยามคืนจนฮอด4-5ทุ่ม
ตอนบวชใหม่ๆน่ะบ่ได้เบิ่ง
อืม
เจ้าก็อยากได้เนี่ยบทนั้นบทนี้นะพ่อล่ะ
อืม
ไปเบิ่งละครตอนพระเอกกับนางเอกมาหอมกันนักเบิ่ง
บ่จัก
อืม
บ่หรือว่าปิด
บ่ได้เบิ่งตอนบวชแรกๆ
อ้าวพี่น้อง เป็นผ่าอยู่กันเบิ่งละครบ่ตอนพระเอกกับนางเอกสิจูบกันกับปิด
มันไปกินบ่
มีแต่ยาคูไปเบิ่งข่าวก็แล้วบ่มีไผต้องเพิ่นเลยเบิ่งข่าว
มีอะไร
ก็เรียนเรียนสูตร
บ่ของมึงมึงยังได้อยู่
ลืมแล้วเนาะ
อืมประมาณสิป่องวัตซิก
ขนาดสูตรทุกมื้อก็ยังลืม
อืม
ทำบุญเลยเด้
คัน
สินนะเจ้าก็เอาขึ้น
คันแบบ คันแบบเป็นพระสวดน่ะไปนำได้อยู่
เนี่ยพอจังหวะมันขาวว่ามันเอาหอนออกลนเฮ้ยของมือนี่มันก็มันนี่มันบ่มีสินจับมัน
อืม
คงคืนซินตั้งแต่มือซิก
อืม
โอ้แมงไหม้ตั้งมันดีๆเด้อไปไปไปทางนั้น
มันก็คล้ายๆผู้บ่าวผู้สาวเมียใหม่ผัวใหม่น่ะยายเอ้ย
ไปล้างนี่
อืม
มันก็ลืมความเป็นโสดไปเลยหั้นนะ
อืมจังซั่นติโอ้ยอ่านแล้วบ่ฮู้
แม่ยังเห็ดเองเลย
อืม
คำว่าโสดมันเป็นแนวใดบัดนี้
ไอ้มินบ่นอนมานอนอยู่นะก็ถ้านอนรอบเดียวขันโอ้โหลำนานจะมันจะได้ข้างมาเขาพอได้กินอยู่บ่มันบ่อุแล้วเหรออยู่บ่
และรายเดือนยังว่าเนาะเงินกว่ามันน่ะยังว่า
นี่เด้สีเดือง
ซื้อรถมาเข็นมาใส่
อืมเอาไปต้องพายกะเอาเขาแม่เนาะผมคือเห็นบอกมันจะมันห้องวายวายปลามันทีเดียว
มาแทนน่ะยอมเอาขึ้นน่ะนะ
กินข้าวบ่มีความสุขเลย
อืมใช่อยู่
กินของไผ่
หยังสระ ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี